บอสพอลสารภาพ 18 บอสซวยซ้ำ ตำรวจเตรียมเอาผิดเพิ่ม สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dun Krasae นะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับสำหรับคดี The Icon Group หลังจากที่ศาลไม่อนุญาตประกันปล่อยตัวชั่วคราว 18 บอส ผู้ต้องหาในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ และถูกคุมตัวมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่วนทางด้านบอสผู้หญิงส่งตัวไปยังทัณฑสถานหญิงกลาง โดยในจำนวน 18 รายมีบอสดารา 3 ราย คือกันกันตถาวร มินพีชญา และแซมยุรนันท์ครับ โดยทางด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบิ๊กเต่า ได้เปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องของคลิปเสียงปริศนาที่บอสพอลพูดคุยกับนักการเมืองรายหนึ่งในลักษณะการเรียกรับเงิน รวมทั้งพาดพิงไปถึงหลายหน่วยงาน ว่าจากการสอบปากคำนายวรัตน์พลเมื่อวานนี้ได้ให้เจ้าตัวฟังคลิปเสียงที่หลุดออกมา 2-3 คลิป ซึ่งนายวรัตน์พลได้ให้การว่าคลิปดังกล่าวเป็นเสียงของตนจริง และได้สนทนากับนักการเมืองสอเสือจริง ในกรณีนี้ขอให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบเพิ่มเติมก่อน แต่คำให้การถือว่ามีประโยชน์มาก แต่เบื้องต้นจากการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ของนายวรัตน์พลยังมีคลิปเสียงอยู่อีกมาก ซึ่งต้องให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งนอกจากนี้ยังมีคลิปเสียงที่นายวรัตน์พลบอกว่าถูกบรรดานักร้องรีดไถอีกด้วย มีรายงานเพิ่มเติมว่าตลอดการสอบปากคำของบอสพอลใน 48 ชั่วโมงนั้น ได้ให้การมาหมดแล้วว่ามีนักการเมืองคนไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง แต่ในเรื่องของกระเป๋าคริปโตนั้น เจ้าตัวอ้างว่าจำรหัส wallet คริปโตไม่ได้ครับ ในส่วนของคดี 18 บอส ดิไอคอนนะครับ หลังจากที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชมีคำสั่งให้ตำรวจบก.ปอส.เข้ามาร่วมสืบสวนสอบสวนในคดีดิไอคอนกรุ๊ปด้วย ล่าสุดพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มได้หารือร่วมกับพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือเกี่ยวกับการต้องแจ้งข้อหากับบรรดาบอสทั้ง 18 คนเพิ่มเติมครับตามรายงานระบุว่าสำหรับฐานความผิดที่จะแจ้งเพิ่มเติมนั้น มีข้อหาร่วมกันกระทำผิดฐานฟอกเงินเป็นหลักนอกจากนี้อาจมีข้อหาอื่นๆประกอบเช่น ความผิดตามพรก.กู้ยืมเงิน อันเป็นการฉ้อโกงประชาชน รวมถึงข้อหาย่อยคือ คดีอ้างยี่และซ่องโจร เนื่องจากกลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมเป็นขบวนการในลักษณะขององค์กรอาชญากรรมอีกด้วยสำหรับการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนั้น ทางพนักงานสอบสวนจะเข้าไปแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งหมดในเรือนจำ คาดว่าจะสรุปข้อหาทั้งหมดที่จะแจ้งเพิ่มเติมได้ภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งจะมีทีมสืบสวนของกองปราบ เป็นทีมหลักในการตรวจสอบเส้นทางการเงิน และสถานะทรัพย์สินของผู้ต้องหาแต่ละราย เพื่อหาหลักฐานโยงไปสู่การกระทำความผิดฐานฟอกเงินด้วยครับ นอกจากจะมีการแจ้งข้อหาฐานฟอกเงินแล้ว คณะพนักงานสอบสวนกำลังหารืออย่างใกล้ชิดกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ว่าจะรับสำนวนไปดำเนินคดีต่อตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่ เนื่องจากเข้าข่ายหลักเกณฑ์เป็นคดีพิเศษ โดยคาดว่า DSI ก็กำลังพิจารณาอยู่ด้วยครับ ส่วนการขยายผลไปยังผู้ต้องหากลุ่มที่ 2 นั้น ขณะนี้พนักงานสอบสวน กำลังรวบรวมหลักฐาน และให้ชุดสืบสวนแกะรอย ซึ่งจะต้องมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับผู้ต้องหาในกลุ่มต่อไปอย่างแน่นอนครับ อาทิกลุ่มแม่ข่ายต่างๆ รวมไปถึงพนักงานของบริษัทบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงนามในเอกสารที่มีผลทางกฎหมาย ซึ่งคงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหลักฐานอีกสักระยะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าอ้าวจริงไหมเนี่ย พิธีกรคนไหนต่อเต่าชอบเชียร์จะโดนแล้วหรอ ทั้งนี้ยังได้มีการแชร์โพสต์จากเพจดาว8แฉกที่ได้เขียนโพสต์ว่า ยังไม่สุด พิธีกรต่อเต่าระทึกอาจโดนด้วย หลังรับเชียร์เหล่าบอสจนดัง #อวยฉ่ำดิไอคอนขนมาครบทีม ต่อมาทางด้านเพจ The Insight นะครับก็ได้โพสต์ข้อความว่าปี 64-66 Today Show ของอาต๋อย เชิญเหล่าบอสออกรายการทั้งหมด 30 ครั้ง รวม 18 บอส เฉพาะบอสสวยซัดไป 6 เทป บอสวิน 3 เทป บอสปัน 3 เทป บอสป๊อป 3 เทป บอสทอมมี่ 2 เทป บอสที่เหลืออย่างละเทป ย้ำๆซ้ำๆ คือความถี่ในการมองเห็นทำให้เกิดการจดจำ ขณะเดียวกันล่าสุดนะครับเริ่มมีการจับตาเรื่องหมายจับก๊วนบอสดิไอคอนกรุ๊ปชุดที่ 2 ออกมาบ้างแล้วครับ โดยในรายการลุยชนข่าวทางช่อง 8 นะครับ ได้มีการเปิดเผยประเด็นเรื่องของรายได้ของระดับบอสที่เหลือจำนวน 39 ราย ซึ่งทางคุณพุทธอภิวรรณอ้างว่าสร้างรายได้กว่า 3.9 พันล้านบาทให้กับบริษัทครับ โดยมีรายชื่อ 19 บอส ซึ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายที่สร้างรายได้ในระดับ100 ล้าน และมีการเปิดเผยรายชื่อประกอบด้วย ขณะที่ล็อตต่อมาอีก 20 บอส ไม่ได้เปิดเผยว่ามีรายชื่อเป็นใครบ้าง ระบุแต่เพียงว่าสร้างรายได้ให้ดิไอคอนกว่า 50 ล้านบาท รวม 39 บอส ทำเงินเกินกว่า 3,900 ล้านบาทครับ ขณะที่ความคืบหน้าในส่วนของการติดต่อไปหาหนึ่งในแม่ข่าย โดยเป็นเครือข่ายระดับ Emperor ทำยอดได้มากกว่า 1,000 ล้านบาท ผลงานเด่นคือการชักชวนผู้สูงอายุมีลูกศิษย์ทั่วประเทศหลายหมื่นคนครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดมีการไปตรวจสอบที่หมู่บ้านของ2บอสระดับจักรพรรดิแต่ปรากฏว่าไร้วี่แววของทั้งคู่ภายในบ้านพักของตัวเองครับ รวมถึงมีการระบุว่ารถยนต์หรู4คันภายในบ้านก็ได้ถูกเคลื่อนย้ายออกไปแล้วด้วยครับ ทั้งนี้ข้อมูลเกี่ยวกับหมายจับก๊วนบอสดิไอคอนล็อตที่ 2 นั้น ทางด้านคุณสรยุทธสุทัศนจินดานั้นก็ได้ย้ำข้อมูลนี้เช่นกันครับ ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยระบุว่าตนได้ยินมาว่าเร็วๆนี้จะมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ยังไม่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวบุคคลว่ามีกี่คนและเป็นใครบ้าง ทั้งนี้ข้อมูลจากตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ปัจจุบันได้ตรวจยึดทรัพย์สินของบริษัท The Icon Group รวมแล้วกว่า 225 ล้านบาท โดยทรัพย์สินที่ได้ทำการตรวจยึดทั้งหมดมีรายการดังนี้ครับ 1. รถยนต์จำนวน 29 คัน 2. บ้านและที่ดินจำนวน 3 แปลง 3. เงินสดจำนวน 7,524,000 บาท 4. ทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ รวม 151 รายการได้แก่นาฬิกาและของแบรนด์เนมต่างๆ 5 อาวุธปืนจำนวน 2 กระบอก ขณะที่ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 19 ตุลาคมนะครับ ตอนนี้พบผู้เสียหายทั่วประเทศแล้วกว่า 4,583 ราย รวมความเสียหาย 1,357 ล้านบาทครับ
คือใจผม
ค่อยเดิน
มันไม่เหลือละมันแรงสลายไปหมดแล้ว คือในมุมที่ผมคิดก็คือไอ้แบบ ในวันที่เราลงมาช่วยเหลือ support เขาในการดูแลธุรกิจมันก็ เป็นการทำงานร่วมกันมันก็ดีทุกอย่างแต่พอในวันที่มีปัญหาก็ มากระทืบ เราขนาดนี้แบบ คือผมกลัวคนเวลาคือผมงงกับคนมากว่าแบบ
เรามีความ
ผมทำอะไรวะผมทำอะไรผิดวะ
เรา คิดว่าเรา
ไอ้โมเดลธุรกิจมันก็คือการซื้อมาขายไป ทีนี้พอซื้อไป ผมมีทั้ง 2,500 25,000 250,000 แต่พอมาพูดก็พูดแต่ 250,000 แล้วก็บอกว่าผมเนี่ย ไปบิ้วให้ซื้อเยอะๆเราก็กล่องหนึ่งก็ขายนะ 2,500 เนี่ย10 กล่องก็ขายนะ แล้วถ้าซื้อ 250,000 โดยความที่ก็ไม่พร้อมแล้วซื้อไปทำไม แล้วพอมีปัญหาก็มาโยนใส่แล้วก็บอกเนี่ยหลอกลวง บางคนหนักๆนี่ก็คือแบบ เงินได้ไปเป็นแสนเป็นล้านแล้วอย่างเงี้ย
คำถามสุดท้ายก็แล้วกันนะโทษนะฮะไอ้การที่เราประสบปัญหาทุกวันนี้เป็นไปได้ไหมที่มีหน่วยมีบุคคลบางคนบางกลุ่มต้องการเงินจากเราจนมีคลิปเสียงออกมาเนี่ย
ผมไม่โทษใครแล้วกันครับพี่ ให้มันจบที่ผมดีกว่าครับขอบคุณนะครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ